นะคะ
ถือว่าคุ้มไหมครับ ซื้อมาแล้ว
คุ้มค่ะจะบอกว่าแม่เบนชอบมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่เบนคนสวยคนนี้คนเดิมนะคะ กับ Growing Up with NJ นะคะ จะบอกว่าตอนนี้น้อง NJ ได้ 5 เดือนแล้วอุ้ยไม่ 5 เดือน
<laughs> อันนี้ 10 เดือนอันนั้น10 เดือนแล้ว
5 เดือนแล้วนะคะ ตอนนี้พัฒนาการของน้อง NJ นะคะ ก็คือเวลาแม่เบนจับน้อง NJ แล้วพยายามให้ยืนบนโต๊ะบนอะไรน้องจะพยายามแบบจะกระโดดขาอย่างนี้นะคะโอ้โหมันเลยแม่เบนก็เลยตัดสินใจซื้อจัมเปอร์มาให้น้อง NJ ค่ะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าจัมเปอร์ที่แม่เบนซื้อมาเนี่ยจะเป็นแบบไหนปิ๊ง นี่เลยค่ะจัมเปอร์ที่แม่เบนซื้อมาให้น้อง NJ นะคะ เป็นยี่ห้อกาโดนะคะ เดี๋ยวถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนสนใจแม่เบนจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะแม่เบนไปทำ research มาเยอะเหมือนกัน เขาบอกว่ายี่ห้อนี้มั่นคงคงทน แข็งแรงใช้งานได้ยาวนานมากค่ะ ก็ยี่ห้อนี้นะคะ บริษัทกาโดเนี่ยเขาไม่ได้ทำเฉพาะอุปกรณ์หรือว่าผลิตภัณฑ์ของเด็กนะคะ เขามีสินค้าที่แบบว่าขายเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้านด้วยค่ะ ก่อนอื่นนะคะแม่เบนอยากจะมาอธิบายก่อนว่าไอ้จัมเปอร์ของยี่ห้อกาโดที่แม่เบนซื้อมาเนี่ยเป็นยังไง จะบอกว่าจัมเปอร์นี้มาในแบบ 2 in 1 ค่ะ นี่ค่ะ จะบอกว่าอันนี้แบบนี้นะคะ ใช้สำหรับเด็ก 5 เดือนถึง 6 เดือนขึ้นไปนะคะ
ครับผม
<laughs> เป็นแบบว่าก็คือเอาน้องใส่ในนี้นะคะ แล้วก็เราก็รัดสายตรงนี้เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของน้องนะคะ อีกแบบหนึ่งค่ะที่สามารถใช้ได้ในเด็ก 2-3 ปีขึ้นไปนะคะ มาเป็นแบบสวิงค่ะ เราก็แค่ดึงตรงนี้ออกมาจัมเปอร์มาค่ะ
ครับผมทีมงานเข้าไป
แบบนี้เลยนะคะ ดูอุ้ยมียาอยากมีส่วนร่วมด้วย โอ้โห นี่เลยค่ะ แบบนี้นะคะก็จะสามารถใช้กับน้องตอนน้องเนี่ยอายุ 1 ขวบ 2 ขวบขึ้นไปนะคะ ตอนนี้แม่เบนไม่แนะนำให้ใช้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้อง NJ มาใส่ตัวนี้แล้วให้น้อง NJ ลองเล่นดู เดี๋ยวแม่เบนจะเอาน้อง NJ มาใส่ในจัมเปอร์ตัวนี้นะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่าน้อง NJ จะชอบหรือว่าจะปลาบปลื้มกับตัวจัมเปอร์อันใหม่นี้แค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวแม่เบนจะ
เอ็นเจ
เจครับ
เอ็นเจ
เจครับ
ฮัลโหล
มองกล้องสิลูก เจมองกล้อง 1 2 3ปล่อยโดดเลยค่ะ เต็มที่เลยลูก เอ็นเจงง
โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล ลมพัดลมเพลอยมาไกล
เมื่อกี้ยังโดดอยู่เลยเอ็นเจ แอนยิ้มด้วยเอาต้องให้เวลาปรับตัวนิดนึงนะคะ
Come on, NJ.
Come on come on
Let's go. Ding, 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 ding.
ตึง โต๊ะ โต๊ะ
Yo, yo, yo,
เดี๋ยวนะคะ
yeah.
คุณผู้ชมคะ
Be boy.
อันนี้ไปหาซื้อได้ที่ไหนครับผมเย็น
ตัวนี้นะคะหาซื้อได้ที่ Lazada นะคะราคาไม่ค่อยแพงค่ะเราจ่ายได้อยู่แล้วเนาะเพื่อลูกนะคะ
ถือว่าคุ้มไหมครับซื้อมาแล้ว
คุ้มค่ะจะบอกว่าแม่เบนชอบมากเลยค่ะยี่ห้อนี้แล้วก็โครงสร้างของเขาดูสิคะน้อง ดึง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 ขนาดนี้ ไม่กระทบกระเทือนไม่สะทกสะท้านนะคะปลอดภัยแน่นอนค่ะจะบอกว่าแม่เบนก็คลิปนี้มาแบบสั้นๆอยากจะมารีวิวจัมเปอร์ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูได้เห็นกันนะคะว่ายี่ห้อนี้ดียังไง
ครับ
แม่เบนปลื้มยังไงถ้าสมมติว่าใครชอบนะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์และกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะจะบอกว่าคลิปวิดีโอหน้าแม่เบนมีผลิตภัณฑ์ดีๆมารีวิวให้คุณพ่อคุณแม่ได้เห็นกันอีกนะคะอย่าลืมติดตามด้วยค่ะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ NJ สวัสดีครับ บ๊ายบาย